เก้าสิบ นาทีแห่งความฝันของลูกผู้ชายลาว ยู ยี่สิบสอง กับภารกิจศักดิ์ศรีในแผ่นดินไทย เสียงลมหายใจของนักเตะทุกคนในสนามฝึกซ้อมวันนี้ หนักแน่นกว่าทุกวัน ทุกย่างก้าว ทุกการออกบอลไม่ใช่แค่การฝึกซ้อมธรรมดา แต่มันคือบทพิสูจน์ว่า พวกเขาพร้อมแล้วสำหรับเกมแห่งชีวิต วันที่ สาม ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบหก นาฬิกา ทีมชาติลาว ยู ยี่สิบสอง กำลังจะลงสนามในศึกยิ่งใหญ่ของภูมิภาค อย่างสนามราชมังคลากีฬาสถานกรุงเทพมหานคร แผ่นดินของไทย ในสนามประวัติศาสตร์ที่จะพบกับเวียดนามและมาเลเซียตามตารางแข่งขัน นี่ไม่ใช่แค่เกมฟุตบอล แต่นี่คือเวทีแห่งศักดิ์ศรี คือเวทีของหัวใจนักสู้และคือเวทีของความฝัน ที่เด็กบ้านนาตัวเล็กๆคนหนึ่ง เคยเตะลูกบอลด้วยเท้าเปล่าข้างทุ่งนา แล้ววันนี้เขากำลังจะยืนอยู่ต่อหน้าสายตาคนทั้งอาเซียน ความพร้อมที่สร้างด้วยหยาดเหงื่อและวินัย ตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา นักเตะทุกคนซ้อมหนัก ซ้อมจริง ซ้อมด้วยหัวใจ กลางแดดร้อน กลางลมหอบไม่มีคำว่ายอม ไม่มีคำว่าถอย มีแค่คำว่า สู้ กับ อดทน โค้ชตะโกนสั่งนักเตะวิ่งจนเหงื่อท่วมตัว บางคนเจ็บ แต่กัดฟันทน เพราะพวกเขารู้ว่า บนอกเสื้อตัวนี้ไม่ได้มีแค่ชื่อของตัวเอง แต่มันมี ชื่อประเทศลาว อยู่เต็มหัวใจ ความหวังที่แฟนบอลทั้งประเทศฝากไว้ วันนี้ไม่ใช่แค่นักเตะที่ตื่นเต้น แต่ทั้งประเทศลาว ตื่นเต้นไปพร้อมกัน หลังจากผลงานของเยาวชนรุ่นก่อน ที่เคยสร้างปาฏิหาริย์ให้แฟนบอลทั้งชาติหลั่งน้ำตาแห่งความภูมิใจ วันนี้ความหวังนั้นถูกส่งต่อมาที่ ยู ยี่สิบสอง รุ่นนี้ แฟนบอลบางคนอยู่ไกลถึงแขวงสะหวันนะเขต บางคนอยู่คำม่วน บางคนทำงานต่างแดน แต่หัวใจทุกดวงได้รออยู่ข้างสนามเหมือนกัน มือถือหนึ่งเครื่อง ธงลาวหนึ่งผืนและหัวใจที่เต้นแรงทุกวินาที คือกำลังใจที่แรงยิ่งกว่าเสียงเชียร์ในสนาม ความฝันที่อยากไปให้ไกลที่สุด เด็กหนุ่มคนหนึ่ง จากครอบครัวยากจน เคยเตะบอลหลังเลิกเรียน เพื่อหนีความเหนื่อยของชีวิต วันนี้เขาคือหนึ่งใน สิบเอ็ด ตัวจริงของทีมชาติ อีกคนหนึ่ง เคยเกือบเลิกเล่นฟุตบอล เพราะไม่มีเงินซื้อรองเท้า วันนี้เขากำลังจะวิ่งบนสนามที่ใหญ่ที่สุดในไทย ความฝันของพวกเขาไม่ใช่แค่การชนะ แต่คือการพาตัวเอง พาครอบครัวและพาประเทศลาว ไปยืนอยู่ในจุดที่คนอาเซียนต้องหันมามอง แม้เส้นทางจะไม่ง่าย เพราะต้องเจอกับทีมแข็งอย่างและแต่ไม่มีใครในทีมลาวพูดคำว่า กลัว มีเพียงประโยคเดียวที่ดังอยู่ในใจทุกคนคือ มาไกลขนาดนี้แล้ว จะหยุดแค่นี้ไม่ได้ เก้าสิบ นาทีที่ทั้งประเทศจะหยุดหายใจพร้อมกัน เมื่อเสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้น เก้าสิบ นาทีหลังจากนั้น หัวใจของคนลาวทั้งประเทศจะเต้นไปพร้อมกับทุกจังหวะบอล ทุกการเข้าสกัด ทุกการเลี้ยงหลบ ทุกการยิงประตู คือความหวังของคนทั้งชาติ แพ้ก็ต้องแพ้อย่างลูกผู้ชาย ชนะก็ต้องชนะอย่างสมศักดิ์ศรี ไม่มีคำว่าหนี ไม่มีคำว่ากลัว มีแต่คำว่า พวกเราเกิดมาเพื่อสู้ แฟนบอลลาว ส่งใจถึงขอบสนาม ถึงตัวจะอยู่ที่เวียงจันทน์ แต่หัวใจอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ถึงไม่ได้เข้าไปนั่งในสนาม แต่เสียงเชียร์จากบ้านก็ดังก้องไม่แพ้ใคร เด็กบ้านนอกดูบอลผ่านโทรศัพท์ พ่อแม่ดูบอลหน้าบ้าน แรงงานลาวดูบอลในห้องเช่า ทุกคนมีความหวังเดียวกัน ขอให้ลูกหลานลาวสู้ให้สุดหัวใจ บทสรุป เกมนี้ อาจไม่ได้ตัดสินทุกอย่างในชีวิต แต่จะตัดสินว่า หัวใจของนักเตะลาว แข็งแกร่งแค่ไหน ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร พวกเขาคือความภูมิใจของชาติ คือความหวังของผู้คนและคือภาพสะท้อนว่า คนลาวไม่เคยสิ้นหวัง และไม่เคยยอมแพ้ต่อความฝันนั้น